เอาละครับต่อสายไปที่ท่านแม่ทัพภาคที่สามดีกว่าพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์มีสักสองสามประเด็นที่อยากจะสอบทานประเด็นที่หนึ่งคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นทางฝั่งเมียนมาเขาได้ทำหนังสือแจ้งมาทางคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นทางฝั่งไทยว่าเขาจะเปิดปฏิบัติการถล่มพื้นที่ของไทยใหญ่อย่างใหญ่ๆนะเตรียมรับสถานการณ์ไปด้วยนะกระสุน
ใช่ค่ะ เผื่อกระสุนจะพลาดมา
พลัดหลงไปก็เข้าใจกันนะ
ค่ะ
แล้วก็เตรียมรับนะอาจจะมีการอพยพกันเข้าไปอีกเยอะแยะ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันอยู่ๆก็มีข่าวซ้อนขึ้นมาว่ากองทัพเมียนมาประกาศหยุดยิงหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
อะไรจริงอะไรไม่จริง
อะไร อันไหน
และเราจะ รับสถานการณ์อย่างไร
อ่ะไปกันที่พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์นะคะแม่ทัพภาคที่สามนะคะสวัสดีค่ะท่านแม่ทัพคะ
สวัสดีครับท่านแม่ทัพฮะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับครับอย่างแรกขอสอบทานประเด็นข้อเท็จจริงสักนิดนึงก่อนนะฮะคือขณะนี้มันสับสนนะฮะข่าวข่าวกระแสหนึ่งก็บอกว่า เมียนมาเขาก็แจ้งประเทศไทยเขาจะถล่มไทยใหญ่นะเตรียมรับสถานการณ์ไว้นิดนึงนะกระสุนพลัดมาทางฝั่งไทยก็ให้เข้าใจนะไม่ได้ตั้งใจนะอะไรประมาณนั้นแต่อีกวันหนึ่งมีข่าวอีกกระแส กองทัพเมียนมาประกาศหยุดยิงหนึ่งเดือน เว้นวรรคให้กับประเพณีสงกรานต์ก็ยังงงๆอยู่ตกลงอะไรใช่อะไรไม่ใช่ครับสองข่าวนี้ครับ
คือคือถ้าสถานการณ์ลึกๆเข้าไปข้างในนะครับเป็นเป็นการปฏิบัติกับลึกเข้าไปผม ผมขออนุญาตไม่ออกความเห็นนะครับจะขอ
ชายแดน
จะขอเฉพาะบริเวณสถานการณ์ชายแดน
ชายแดน
อ่าชายแดนครับชายแดนฮะ
ค่ะค่ะเข้าใจได้ค่ะ
อ่าชายแดนฮะครับ
ผมผมผมไม่ทราบในในเอ่อเบื้องลึกข้างในครับว่ามีการกดดันอะไร
ครับครับเอาอย่างแรกเลยนะฮะ ทาง ที บี ซี ทางคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นทางฝั่งเมียนมาเขามีหนังสือแจ้งทางฝั่งเราหรือไม่ครับเรื่องจะปฏิบัติการถล่มไทยใหญ่มีจริงไหมฮะหนังสือฉบับนั้น
อืมได้ได้ได้รับการแจ้งเตือนมาครับได้รับการประสานมาแต่เราก็
แจ้งเตือน
ก็ประสานว่าขอให้ระมัดระวังการปฏิบัติบริเวณแนวชายแดน
ครับ
เพราะว่ามันจะมี
ครับ
ผลกระทบต่อชายแดนไทยก็ก็แค่
ครับ ครับ
แค่แจ้งเตือนมามีหนังสือแจ้งจริง
ครับเขาก็แจ้งเตือนมาจริงๆเขาแจ้งแจ้งเตือนมาจริงๆเขาเขาจะถล่มฐานที่มั่นของไทยใหญ่ของเจ้ายอดศึกนะแต่แต่คราวนี้อาณาบริเวณหรือขอบเขตที่เขาจะถล่มเจ้ายอดศึกนั้นมันตรงข้ามกับจังหวัดไหนของทางฝั่งประเทศไทยนะฮะเชียงใหม่เชียงรายหรือแม่หรือแม่ฮ่องสอนนะฮะ
แม่ฮ่องสอน
เอ่อ พื้นที่ชายแดนเนี่ย เอ่อมันมันยาวตั้งแต่เชียงรายลงมาเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนและก็ตาก
ตลอดแนวใช่ไหมคะค่ะ
อ๋อห้าห้า
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ฐานที่มั่น
ตรงไหนที่มันมีปัญหากันระหว่างชนกลุ่มน้อยกับทหารเมียนมาก็ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งหมด
อ๋อฮะ
ค่ะ
แสดงว่าฐานที่มั่นของเจ้ายอดศึกก็เขาก็กระจาย จากบนลงมาตลอดแนวนะฮะประมาณนั้น
ตลอดแนว
ครับ
นะครับนะครับและไอ้เรื่องที่บอกว่าจะหยุดยิงเดือนหนึ่งอะตกลงมันจริงไม่จริงฮะ
อันนี้ยืนยันไหมคะข่าวก็ออกกันไปทั่วแล้วค่ะ
ผมผมก็รับข่าว เหมือนกับผู้สื่อข่าวครับ
อ่า
อันนี้อันนี้ต้องถามถามทางกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าถามถาม
อ๋อฮะ
ทางสำนักข่าวกรองแห่งชาติว่า
ครับ โอ้ครับ
เอกสารฉบับนี้จริงหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจครับ
ครับ โอเค
ค่ะ
เอาเป็นว่า ในระดับปฏิบัติการที่ชายแดน ยังไม่ได้ข่าวนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันเรื่องจะหยุดยิงหนึ่งหนึ่งเดือนดังนั้นก็ต้องยึดเอาเรื่องที่เขาแจ้งเตือนมาเป็นทางการไอ้เรื่องที่ถล่มเจ้ายอดศึกเป็นเป็นหลักในการวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนนะครับวันนี้เป็นวันวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับปฏิบัติการถล่มเจ้ายอดศึกนี่เขาเริ่มแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่มีการปฏิบัติ
อ๋อยังยังไม่ได้ปฏิบัติการนะฮะ
ครับยังไม่มีครับ
มีเฉพาะกรณีที่เอาเครื่องบิน ขึ้นบินแล้วก็ถล่มเหมืองทองทางฝั่งผาปูนในเขตอิทธิพลของทางเคนยูเขาไอ้ตรงนั้นนะมีแต่ฐานที่มั่นของเจ้ายศศึกยังไม่ได้ยังไม่ได้ถูกถล่มยังไม่มีข่าวว่ามีการถล่มกันนะฮะ
เอ่ออันนี้อันนี้ในพื้นที่บริเวณแนวชายแดนเนี่ยผมยังไม่ยังไม่เห็นมีการปฏิบัตินะครับ
อ๋อเหรอฮะ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ ประสานในใน เรื่องข้อห่วงใยบริเวณแนวชายแดนนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่า
ครับ ครับ
คือคือการประสานงานเนี่ยผมก็ไม่ได้มีเฉพาะเรื่อง พี ซี อย่างเดียวนะครับ
ครับ ครับ สถานการณ์สู้รบก็ยังเห็นอยู่ประปรายทางฝั่งโน้นใช่ไหมครับท่านแม่ทัพครับตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนจังหวัดตากนะฮะก็ยังมีการปะทะประปรายอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับก็แต่ว่าเป็นสถานการณ์ที่ลึกๆเข้าไปนะครับอย่างน้อยก็แปดสิบกิโล
อ๋อแปดสิบกิโลนะฮะ
อ๋อในพื้นที่ของเขา
แปดสิบกิโลจากชายแดนลึกเข้าไปนะฮะ
ใช่ครับ
อืมแต่แรงกระเพื่อมมันมาถึงริมสารวินไหมฮะเท่าที่ดู เช่นเช่นเช่นผู้อพยพ
เอ่อมีครับเพราะว่า ราษฎรก็บางทีวันนี้ตก ผลกระทบนะครับก็ก็
ครับ
ครับ
ครับครับ
แต่ตอนนี้บริเวณในชายแดนเนี่ยคิดว่าเราสามารถควบคุมสถานการณ์การหลั่งไหลของ ของผู้หนีภัยจากความไม่สงบในเมียนมาได้ครับ
อ๋อครับครับเราเราเรามีวิธีการอย่างไรจึงยับยั้งการทะลักข้ามสารวินมาทางฝั่งประเทศไทยครับ
เออ ผมผมขออนุญาตเอาเอาคำพูดของ ท่านอื่นมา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 แนะนำได้ไหมครับ
ครับครับ
คือคือผมเคยได้รับคำ แนวทางจากท่านอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะครับคือท่านพลเอกเฉลิมชัยท่านองคมนตรีปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ว่าว่าสถานการณ์ชายแดนเนี่ย การที่จะคุมพื้นที่ชายแดนให้ได้ ต้องต้องเหมือน ตกปลานะรู้จักหย่อนรู้จักหย่อนรู้จักตึง
ครับ
อ๋อรู้จักหย่อนรู้จักตึงเหมือนตกปลาใช่ไหมคะ
ก็ก็ คือถ้าตึงถ้าตึงเกินไปเนี่ยก็ อาจจะทำให้เบ็ดขาดได้นะครับเพราะเราไม่รู้
ค่ะ
อืม
สถานการณ์หรือว่าปลานั้นมันใหญ่ขนาดไหนแ
ครับ
ค่ะ
ต่ถ้าหย่อนเกินไปปลาก็จะลากเราไปให้เฉย
ครับ
นั้นก็ก็ใช้แนวทางนี้ครับ
ครับอืมหืม
สามารถผมคิดว่าณเวลานี้ผมผมพอใจกับการควบคุมสถานการณ์
ครับ
บริเวณแนวชายแดนที่หน่วยปฏิบัตินะครับ
ครับครับเป็นแนวทางที่เคยให้ไว้โดย
ค่ะ
อดีตผบ.ทบ.ก็คือพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมผมไม่ได้ขออนุญาตท่านนะครับแต่ว่าเป็นเป็นคำแนะนำจากท่านสมัยท่านเป็นผู้จัดการทหารบก
อ่ะโอเค ครับครับ
ค่ะหมายถึงการจะตึงหรือจะหย่อนเนี่ยให้อำนาจคนที่อยู่หน้าด่านในการตัดสินใจได้เลยหรือแล้ววางหลักอะไรยังไงไว้ไหมคะ
เอ่อเราก็ต้องมีคณะทำงานที่ประเมินสถานการณ์ว่าเราควรจะเดินทางไปทางทางไหนครับบางเรื่องเราก็ต้องต้องต้องเข้มงวด
ค่ะ ค่ะ
บางเรื่องเราอาจจะต้องต้องหย่อนไปบ้างก็คงจะเห็นนะครับในสถานการณ์ที่ผ่านมา
ครับ
บางเรื่องเราก็ อำนวยอำนวยความสะดวกให้เขาบางเรื่องเราก็ก็ห้ามเด็ดขาด
ครับครับไอ้ที่บอกว่าตึงตึงบ้างนั่นหมายความว่าเราก็พยายามที่จะยันกลับไปทางฝั่งเขาแต่และไอ้ที่หย่อนบ้างนี่ก็หมายถึงส่งข้าวปลาอาหารส่งเวชภัณฑ์ ส่งอะไรต่อมีอะไรข้ามไปดูแลเขาสักนิดหนึ่ง
เออหรือรับคนป่วยเขามาดูแลเหรอคะ
อะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะตึงก็คือ
ขออนุญาตให้คุณดนัยไปตีความหมายเองดีกว่าครับ
อ้าว <laughs> เดี๋ยวจะตีผิดหรือเปล่าคะท่านแม่ทัพต้องอธิบายค่ะไม่งั้นมันไม่เคลียร์ค่ะ
ตีผิดมันจะยุ่ง ถ้าตีผิดมันจะยุ่งท่านแม่ทัพ
ใช่ค่ะ
ตึงบ้างหย่อนบ้างเหมือนตกปลาเหมือนตกปลาไอ้ที่
เลยเดายาก
แต่
ตึงก็คือพยายามที่จะไม่ให้ข้ามแม่น้ำอืม
คือ คืออย่างนี้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อให้สถานการณ์ชายแดนสงบและเราสามารถควบคุม
ครับ
สถานการณ์บริเวณแนวชายแดนได้
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
คือผมนึกถึง คนที่อยู่ที่จะมีผลกระทบบริเวณแนวชายแดนเป็นเป็นสิ่งสำคัญครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ ไม่ทราบว่าณเช้าวันนี้วันที่สองเมษายนยังมี ผู้หนีภัยสงครามตกค้างอยู่ทางฝั่งประเทศไทยบ้างหรือไม่ครับที่เห็นบอกว่าเข้ามา สองสามพัน คนก่อนหน้านี้นะครับ
ยังมีครับ ขณะนี้พฤติกรรมพูดถึงพฤติกรรมนะครับ
ค่ะเป็นไงคะ
ครับ
พฤติกรรมของผู้หนีภัยจากการสู้รบที่ที่ข้ามมาเนี่ยณเวลาเนี้ย
พฤติกรรม
เช้าเนี่ยเขาก็จะขอข้ามกลับไปฝั่งนู้นก็ไปทำมาหากินไปทำอะไรเขาพอ
ห้า
ค่ะ
เย็นเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะมีอะไรเขาก็จะขอข้ามกลับมาซึ่งตรงเนี้ย
กลับมาฝั่งเรา
อ๋อ
เราสามารถฉีกวงให้เขาอยู่บริเวณนี้ได้มันก็ ก็ก็มีการข้ามไปข้ามมาขออนุญาตอย่าอย่าอย่าดราม่าว่าทำไมปล่อยนะครับมันไม่ใช่เรื่องของการปล่อยแต่ว่าเราสามารถ control การปฏิบัติของของฝั่งนู้นได้
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เยอะไหมคะจำนวนกลุ่มนี้ที่ข้ามไปตอนเช้ากลับไปแล้วเย็นขอมา safe safe zone บ้านเราเยอะไหมคะ
ก็ประมาณครึ่งหนึ่งครับ
ครึ่งหนึ่งของอะไรคะหมายถึง
ของของขณะนี้เหลืออยู่ประมาณ
สองร้อย
ครึ่งหนึ่งของของครั้งที่แล้วที่อพยพเข้ามาครับ
ก็แสดงว่าขณะนี้ก็ยัง
พัน
ไอ้ที่บอกว่า เช้ากลับ กลับบ้านไปทำหากินแล้วก็ตกเย็นขอกลับมา
กลับไปทำงานหากิน
safe zone ในฝั่งประเทศไทยจำนวนที่ เช้าเช้าเย็นๆอย่างนี้นั้นตกประมาณสัก สองพัน คนได้ไหมครับในแต่ละวันแต่ละวันสองพัน
เออน้อยน้อยกว่านั้นครับน้อยกว่า
คน สักสักสัก
คือส่วนหนึ่งจะกลับไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วฮะแต่ส่วนที่ข้ามไปข้ามมาเนี่ยเหลือเหลือถ้าเต็มที่พีคๆก็ประมาณพันคน
อ๋อฮะ สักพันคนเนี่ยนะฮะสักพันคน
อ๋อพันคนอ่าข้ามไปข้ามมาสักพันคนค่ะ
แต่ไอ้ที่ปักหลัก
แต่ช่วงเช้าเนี่ยเหลือเหลือไม่เท่าไหร่นะครับเช้าเนี่ยเขาก็
เพราะ
อ๋
กลับไป
เขากลับไปหมดแล้วใช่ไหมตอนนี้
อประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับ
ทีนี้ทีนี้จำนวนพันคนที่ว่านี้นะฮะเขาเราให้เขาพักพิงบริเวณไหนฮะตรงแม่ฮ่องสอนหรือว่าตรงไหนฮะ
เออเราก็จัดโซนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับกับพื้นที่พักพิงที่เขาข้ามไปข้ามมาสะดวก
โอเคก็
แล้วก็ไม่ไม่หลุดไม่หลุดออกนอกพื้นที่
อ๋อครับ
ค่ะ
แต่เราสามารถควบคุมการเดินทางทางน้ำได้ก็ก็ไม่มีหลุดออกไปครับ
ครับ
อ๋อเผื่อตอนเช้าจะได้ออกไปได้เร็วด้วยอืม
ครับ ครับหัวใจก็คือหนึ่งจัดโซน
ค่ะ
สองคุมการสัญจรทางน้ำให้ได้ก็จบเลยมันก็สามารถกุมสภาพได้แล้วโอเค
ครับ
อืมประมาณนี้มากกว่านั้นไม่มีนะฮะไม่มีทะลักเข้ามาเป็นหมื่นอย่างที่เขากลัวๆกันยังไม่มีใช่ไหมฮะ
เอ่อยังยังไม่มีครับยังไม่มีและผมคิดว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นครับ
ทำไมคิดว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นหมายความว่าหยุดยิงเป็นของจริงหรือยังไงฮะ
ผมผมก็รับข่าวเหมือนกับคุณดนัยครับ ก็คงต้องดูต้องดูอีก
อืมขณะที่มีข่าวว่าจะหยุดยิงเดือนหนึ่งเขาก็เอาเครื่องบินไปถล่มเหมืองทองแถวแถวผาปูนตรงข้ามกับแม่เอ่อกับกับกับแม่ฮ่องสอนบ้านเราอย่างนี้มันจะเป็นข่าวดีได้ไงท่านแม่ทัพผมงงๆอยู่
อันนี้อันนี้ผมผมผมไม่ทราบเพราะว่ามันอยู่ลึกเข้าไปข้างใน
<laughs> อยู่เรื่องกันว่า
แต่แต่ในส่วนบริเวณแนวชายแดนผมผมมั่นใจเขาจะสั่งการ
ครับครับ
ด้วยด้วยวิธีการหลายๆอย่าง
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะไม่เกิด
ครับฟังไปฟังมานะมันถ้ามันจะมีปัญหาที่ต้องดูแลสักนิดหนึ่งก็เฉพาะช่วงช่วงของแม่ฮ่องสอนจุดเดียวใช่ไหมจุดอื่นไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
เอ่อตอนนี้ก็เป็นแม่ฮ่องสอนตอนล่างครับแม่ฮ่องสอนตอนล่าง
อ๋อจุดเดียวนะฮะ
มีทางอำเภอแม่เสลียงอำเภอสบเมยที่ที่เรามีผลกระทบอยู่
ฮะ ฮะ ฮะ
ที่ศพเมย
มันมันจะมีอยู่จุดเดียวที่ดูซีเรียสนิดนึงจุดอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ยังไม่ค่อยมีอะไรกันสักเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
อืมจริงไหมครับที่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 บอกว่ามีการสกัดไม่ให้ เอ็น จี โอ ทางด้านสิทธิมนุษยชนแล้วก็สกัดไม่ให้ผู้สื่อข่าวต่างชาติเข้าไปทำข่าวในบริเวณชายแดนจริงไหมฮะพูดกันจังจริงไม่จริงฮะ
คือ คืออย่างนี้ครับเอ่อที่เราห่วงที่สุดก็คือเรื่องของการคัดกรองโควิดนะครับ
ครับ
เพราะเราเราเคยเจอ เราส่งกำลังทหารก็ไปไปช่วยในเรื่องของการจัดระเบียบอะไรต่างๆแล้วมันมีทหารติด
อ๋อ
นะเราเราเปลี่ยนยกชุดเลยเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งให้สื่อมวลชนเข้าไปแล้วออกมาเนี่ยแล้วมันมีการติดเชื้อออกมาเนี่ยเราจะยิ่งลำบากก็เลยขอเอาเฉพาะทหารเราเปลี่ยนพื้นที่ตรงนั้นเราก็กักทหารพื้นที่ตรงนั้นอยู่ไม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 ่ให้เคลื่อนย้ายออกมานอกพื้นที่
อ๋อ ครับครับ
คือถ้าเกิดมีการติดกันก็จะจะระบาดแบบนั้นเราเราสามารถควบคุมได้
ครับ ครับครับมีนโยบายพิเศษจากส่วนกลางไหมครับเรื่องชายแดนเรื่องของผู้หนีภัยสงครามมีนโยบายพิเศษสั่งการลงลงไปไหมฮะ
ค่ะ
เอ่อนโยบายขออนุญาตต้องต้องต้องให้ ต้องสัมภาษณ์ทางทบกับทาง
โอเค
ทางกระทรวงการต่างประเทศกันครับ
โอเคได้ครับได้ครับ
อ่ะรับทราบค่ะ รับทราบค่ะ
เอาเราครับต้องกราบขอบพระคุณมากครับท่านแม่ทัพครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณดนัยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ท่านแม่ทัพภาคที่สามนะคะ พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์
รู้สึกสัญญาณมือถือชักจะวืดวาดวืดวาด
เสียงไม่ค่อยชัดอ่ะ
ชักจะวืดวาดวืดวาด
ใช่ค่ะ
สรุปท่านแม่ทัพบอกว่ายึดแนวทางของอดีตผบทบพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศักดิ์วันนี้เป็นเป็นองคมนตรีแล้วนี่
ค่ะ ค่ะ
นะท่านเฉลิมชัยเป็นองคมนตรีแล้ว
ใช่ค่ะ ท่านเคยให้มุมมองในการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนว่าต้องเหมือนตกปลา
ใช่
ตึงบ้างหย่อนบ้างต้องดูตามสถานการณ์แล้วเราจะอยู่ได้เออ
พอ เราก็พยายามจะให้อธิบายแต่ในที่แต่ในที่สุดก็เข้าใจละ
อะไรคือตึงอะไรคือหย่อน อืม
ความหมายนี่เข้าใจแล้วก็จะมีประมาณสักพันคนกระมังแถวแถวศพเมยใช่ไหม
ค่ะ ก็ต้องยอมให้เขากลับมาตอนเย็นไง
คือตอนเช้าๆเขาจะขอข้ามสารวินกลับไปบ้านเขาไปทำมาหากินไปเพาะปลูกไปเลี้ยงสัตว์ไปอะไรแต่ว่ากันไปเสร็จแล้วพอตกเย็นๆเขาขอข้ามสารวิน
กลับ ใช่ไปทำมาหากินดูแลอะไรของเขา แต่เย็น มานอนบ้านเรา
ย้อนมาบ้าน
คือมานอนบ้านเรา
ย้อนมา นอนทางบ้านเรา
เพราะเขารู้สึกว่านอนแล้วอุ่นใจกว่าไม่มีตุ้มตามตุ้มตาม
ซึ่ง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 ตรงนี้หนึ่งก็
เราก็ต้องปล่อยบ้าง
หนึ่งก็ทหารก็ไปจัดโซนให้ชัดเจนแล้วก็ล้อมโซนไว้
ใช่แล้วเช้ามาถึงเวลาปุ๊บอ่ะกลับกลับจริงนะไม่ใช่อยู่ปักหลักนะ
อย่างที่สองก็คุมการลักลอบเข้าออกทางน้ำให้ได้
ค่ะก็จัดพื้นที่ที่ใกล้เลยจะได้ส่งออกได้เร็ว
โอเค เข้าใจแล้วเหมือนตกปลาตึงบ้างหย่อนบ้าง รับทราบกันตามนี้
ค่ะ